ด้านข้างจะขยายนะคะ จากตัว body เดิมอยู่ที่ประมาณ 3-4 นิ้ว ด้านล่างนะคะ ติดตั้งเป็นปีกนกของ Profender นะคะ พร้อมกับติดตั้งลูกหมากกันโคลงด้วยนะคะล้อโตๆแบบนี้ไม่ติดซุ้มล้อนะคะ น้องแพรจัดเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ไดคัตซุ้มล้อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาสวัสดีค่ะแพรฟอร์ดพรีเมียมค่ะสำหรับ EP นี้นะคะแพรนำความพรีเมียมนะคะ มาในรูปแบบของการตกแต่งรถยนต์ยอดนิยมของเราเลยค่ะ เป็น American Style Wide Body ยกสูงล้อโตๆแบบนี้เลยนะคะแพรจะพาไปชมรอบคันพร้อมๆกันเลยค่ะว่าคันนี้มีอ c เซสซอรีอะไรที่ตกแต่งเพิ่มเติมบ้าง ไปติดตามรับชมเลยค่ะ ค่ะอยู่กับ Ford Ranger XLT นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ วันนี้จะพามาชมชุดแต่งและก็อ c เซสซอรีรอบคันเลยค่ะ ว่าคันนี้ค่ะเขามีตกแต่งอะไรบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตบอกมูลค่ากันก่อนเลยนะคะ มูลค่าของเขาจะอยู่ที่ 857,000 บาทเท่านั้นสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ และเกียร์ออโต้ค่ะ เป็นราคาจะอยู่ที่ 900,000 กับ 2,000 บาทเท่านั้นค่ะ ได้ความคุ้มค่าและชุดแต่งแบบนี้รอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันเลยนะคะ ว่าคันนี้มีตกแต่งอะไรบ้างนะคะ คันนี้ทรงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะน้องแพรติดตั้งชุดแต่ง wide body ที่ทำให้รถมีความกว้างมากขึ้นกว่าเดิม ดูใหญ่ขึ้นนะคะ ด้านข้างจะขยายนะคะ จากตัว body เดิมอยู่ที่ประมาณ 3-4 นิ้วทำให้ทรงของตัวรถเหมือน Raptor กันเลยทีเดียวค่ะ คันนี้นะคะมีการเปลี่ยนนะคะตัวโฉมไฟให้ใหม่ด้วยนะคะ เป็นไฟมัสแตงเต็มระบบเลยนะคะ ไฟ daytime แล้วก็ลูกแก้วด้านในแบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าโฉมไฟแบบนี้ค่ะ ปรับเปลี่ยนเพื่อความสวยงามและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานไปมากกว่าเดิมด้วยนะคะ กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ สไตล์ Raptor เลยนะคะ มีความใหญ่มากกว่าเดิม ระบายความร้อนได้ดี เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้เลยนะทำสีและฟอนต์ตัดกับตัวสีของรถนะคะทำให้มีเส้นและก็มิติดูดีไปมากกว่าเดิมทำให้รถดูมีเส้นสาย และก็มีรสนิยมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ DNA ของด้านหน้ามีกันชนหน้ามาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ที่มีแคร้งกันกระแทกทำสีเงิน ตัดกับตัวรถแบบนี้ด้วยนะคะ ดูดีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกมาจากโรงงานอยู่แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวแพทย์จะพามาชมช่วงล่างแล้วก็ด้านข้างกันต่อบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ยกสูงเพียง 2 นิ้วเท่านั้นนะคะ แต่ตัวรถดูดีแล้วก็ดูเท่มากๆเลยนะคะ คันนี้เสริมความแข็งแรงของช่วงล่างของเรานะคะ แพรติดตั้งชุดปีกนกให้เพิ่มเติมค่ะ ด้านล่างนะคะ ติดตั้งเป็นปีกนกของ Profender นะคะ พร้อมกับติดตั้งลูกหมากกันโคลงด้วยนะคะ เวลาเรายกสูงของตัวรถนะคะ เสริมความแข็งแรงให้กับช่วงล่างมากยิ่งขึ้น เลยต้องติดตั้งชุดปีกนก แล้วก็ชุดลูกหมากกันโคลงด้วยค่ะ ล้อโตๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้พิเศษไปมากกว่าเดิมค่ะ คันนี้ค่ะจัดเปลี่ยนล้อแม็กยางด้วยนะคะ เป็นยาง mud terrain ค่ะ ยี่ห้อฮันคุกด้วยนะคะ หน้ายางจะอยู่ที่ 35 นะคะ คูณ 12.5 ค่ะ R20 แล้วก็คือขอบแม็ก 20 นั่นเอง ขอบแม็ก 20 เป็นสไตล์ออฟโรดเลยนะคะ ออฟเซ็ตลบไปถึง 44 ทำให้ยางแก้มล้นๆแบบนี้ดูลุยมากไปกว่าเดิมนะคะ คันนี้ 35 เราจะเห็นได้ว่ามีแบบความสมบุกสมบันของตัวล้อแล้วก็ช่วงล่างมากไปกว่าเดิมด้วยนะคะล้อโตๆแบบนี้ไม่ติดซุ้มล้อนะคะ น้องแพรจัดเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ไดคัตซุ้มล้อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาพี่ๆหมุนพวงมาลัยก็ไม่ติดซุ้มล้อนะคะ ขับขี่ได้ปกติเลยนะคะอ่ะ แบบนี้เลยสำหรับด้านข้างนะคะ จัดเปลี่ยนบันไดข้างให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ เสริมความสมรรถนะในการลุยออฟโรดไปมากกว่าเดิมค่ะ เป็นบันไดข้างของ Limited นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นสไตล์ออฟโรดเลยทีเดียว น้องแพรขออนุญาตนะคะ เวลาก้าวขึ้นนะคะ ตัวนี้เหยียบได้อย่างกระชับมากๆเลย แล้วก็สามารถกรองเศษหินดินกรวดต่างๆ ก่อนขึ้นรถได้เลยนะคะ เท่ๆแบบนี้เลยมีความแข็งแรงด้วยนะคะ ยึดติดกับชัสซีของตัวรถด้วยนะคะ ลายสติกเกอร์เลือกได้นะคะ น้องแพรทำลายสติกเกอร์มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นลายสติกเกอร์สาดโคลนเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะมาถึงช่วงด้านหลังบ้างนะคะ ด้านหลังภายนอกของ body นะคะ เป็นการประกบชิ้นงานเข้าไปนะคะ ไม่ได้ถอดส่วนไหนนะ เป็นการประกบชิ้นงานเข้าไป และตัวการใช้งานของฝาถังน้ำมันนะคะ เราสามารถกด1ครั้งจะเป็น body ชุดแต่งด้านนอกนะคะ แต่การใช้งานจริงจะอยู่ด้านในตัวนี้เลยนะคะ พี่ๆสามารถแจ้งพี่ๆพนักงานเติมน้ำมันได้เลยนะคะ เป็นการเปิดใช้งานแบบ2 step แบบนี้เลย ปิดก็ปิดได้ปกติเลยนะคะ มีความนี่แน่นหนาแข็งแรงมากๆเลย มาต่อกันที่ด้านท้ายบ้างนะคะ เสริมความออฟโรดขึ้นไปอีกค่ะ เราติดตั้ง roll bar เหล็กของ Outlander ด้วยนะคะ เป็น roll bar เหล็กขนาดใหญ่สีดำทำความสะอาดง่ายแบบนี้เลยนะคะ และก็เปลี่ยนโฉมไฟท้ายให้ใหม่นะคะ เป็นไฟท้ายรูปตัว C แล้วก็เป็นโคมดำ smoke clear แบบนี้นะคะ เสริมความดูดีให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ด้านท้ายเพิ่มความมิติของด้านท้ายนะคะ ติดตั้งกาบฝาท้าย ขนาดใหญ่ทำสีดำด้านแล้วก็เป็นฟอนต์ด้วยนะคะ ให้สีดูตัดกับตัวรถแบบนี้พร้อมกันนี้ติดตั้งสปอยเลอร์ด้านบนด้วยนะคะ เสริมความมีมิติของตัวรถมากไปกว่าเดิมด้วยค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ Ford Ranger XLT ค่ะยังมากับตัวลูกกุญแจของเรานะคะ เป็นลูกกุญแจ Immobilizer นั่นเองนะคะ ก็คือเราสามารถปลดล็อกรถ 1 ครั้งนะคะปลดล็อกรถเพียงฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะคะ ฝั่งอื่นจะประตูปิดแน่นเลยนะคะ ไม่เปิดค่ะ แต่ถ้าเราปลดล็อกรถ 2 ครั้งแบบนี้เลยนะคะ ก็ประตูฝั่งอื่นๆค่ะ จะเปิดทุกบานเลยนะคะ ตัวนี้ เพื่อเสริมความปลอดภัยนะคะ ให้ผู้ขับขี่มากขึ้นไปกว่าเดิม อย่างเช่นน้องแพรวนะคะ ขับรถหรือว่าจอดรถไว้ในที่มืดๆนะคะ น้องแพรวปลดล็อกรถนะคะ ก็จะเข้าได้ฝั่งของแพรวฝั่งเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะช่วยป้องกันการโจรกรรมด้วยนะคะ ไม่ให้มีผู้ไม่หวังดีมาแอบอยู่ประตูอื่นๆ แล้วก็แอบขึ้นรถของแพรวนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ช่วยป้องกันแล้วก็ดูแลผู้ขับขี่ได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ และนี่คือเหตุผลนะคะ ส่วนหนึ่งที่น้องแพรนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ว่าทำไมกระบะคันนี้ถึงมีความคุ้มค่าพร้อมกับชุดแต่งที่นำมาฝากคุณลูกค้าในวันนี้นะคะ แล้วก็ผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับราคาของค่าตัวของเขานะคะ จะอยู่ที่ 857,000 บาทเท่านั้นสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ค่ะจะอยู่ที่ 902,000 บาทเท่านั้นค่ะ ได้ความคุ้มค่ารถยนต์พร้อมใช้งานหรือว่าต่อยอดธุรกิจของแต่ละท่านไปได้เลยนะคะสำหรับ EP นี้น้องแพรฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าท่านไหนชอบหรือว่าสนใจนะคะกำลังตัดสินใจอยู่ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ add ไลน์ Official Account แพรได้เลยค่ะ แพรยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าเปรียบเทียบรุ่นก็ได้นะว่าล้อขอบ 20 หน้า 33 32 30 ต่างกันยังไง น้องแพรมีสต็อกรูปแบบของรถการตกแต่งนะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ ส่งให้พี่ๆเลือกได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ดูถึงตรงนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของแพรด้วยนะคะ เราจะได้พบกันตลอดเวลาเลยค่ะสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อยากได้ความพรีเมียมเลือกแพรฟอร์ดพรีเมียมเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ